สวัสดีครับเซียนมวลครับ
สวัสดีครับผมเซียนมวลครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เป็นไงเนาะครับหลังจากไอ้ ไปโค้งแรกออกมาแล้ว หลังจากนั้นเป็นยังไงความฝันมีฝันดีแน่บ่ครับ
ฝันดีอยู่ดิ อ่าฝัน จังว่าคิดสงสัยอยู่หังกาย มันจักมันสิแม่นบ่แม่นว่าหังจักมีความรู้สึกว่าเออเลขสิเข้าอยู่ดอกเบิ่งทรง ว่าแต่ว่า คันเว้าเรื่องความฝันเนาะฝันว่าจั่งซี้
ครับ
อ่า ฝันว่า จักแม่น ผู้ใดหังอันอ่า เขียนเลขมาให้มันเป็นเลขอ่าสองตัวแล้วก็สามตัวบ่เรียงกันลงมา แต่บัดนี้อันหังเห็นแต่มือดิหังมีความรู้สึกเห็นแต่มือแล้วก็หังอันเป็นมือผู้ชายกะว่าเป็นมือผู้ชาย
เขียนใส่มือบ่
อัน บัดนี้เอาเดเอาเอาเอากระดาษเลขมาให้น่ะเนาะแต่ว่าหังโตโตเลขหังบ่แดงว่าเป็นโตสีน้ำเงินปกติโตสีอ่าคือจังปากกาเขียนทั่วไปเนาะ
ครับ อ๋อ
บัดนี้อั่น บัดนี้ยายม่วนก็เบิ่งเบิ่งว่า มันมีเลขอิหยังแหน่จั่งซี้น่ะเพิ่นมีอยู่ตรงกลางมีเลขเจ็ดตัวเดียว มีเลขเจ็ดตัวเดียวตัวบักใหญ่เด้ แล้วบัดนี้แล้วมือผู้ผู้ชายคนนั้นน่ะก็เลยเอายื่นมาให้ ยื่นมาให้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยกำมือ กำพันกำจั่งซี้ซ้อมมึงมืออยู่ เอ้าเพิ่นสิยื่นมาให้ก็คือมีเพิ่นยื่นเอามือกำจั่งซี้แล้วก็เอาเลขเจ็ดน่ะแนบใส่ แนบใส่จั่งซี้เห็นบ่เลยยื่นมาให้
ครับ
เลขเจ็ดน่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าก็เลยตื่นขึ้นมาเอ้า มันสิบ่แม่นเจ็ดศูนย์บ่น้อเพิ่นคือแบบกำกำปั้นแล้วเอามือนี่เอาตรงนิ้วโป้งนี่ไว้ตรงกลางกำปั้นจั่งซี้เฮ็ดกำปั้นกลมกลมในความคิดน่ะในความรู้สึกตอนฝันเนาะกำปั้นกลมกลม แล้วก็เอานิ้วโป้งนี่แนบเลขเจ็ดไว้จั่งซี้ นั่นแหละก็เลยมี
ครับเพิ่นเขียนใส่กระดาษแม่นบ่
แม่นเขียนใส่กระดาษ
เขียนเลขเขียน
ก่อนที่ไปกรรม
ครับเขียนเลขตัวเดียวหนึงบ่
หืมหลายตัวเรียงกันมาแต่ยายม่วนให้ให้เบิ่งน่ะมีอันข้างล่างนี่มันเป็นเลขสามตัวเป็นแถวอยู่แต่ว่าหั้งยายม่วนหั้งบ่ได้จื่อ
อ๋อ
ยายม่วนบ่ได้จำบ่ได้จื่อบังเอิญอันนั้นเรียงแนมมาแนมมาไม่เห็นเลขเจ็ดอ่ะตัวแดงๆตัวนั้นตัวหนึ่งน่ะมือที่ว่านี่กำเอ่อแทนที่สิบอกว่านั่นน่ะนี่อันก็บ่เว้าวางใด
ครับ
เอามือน่ะมาซี้ปั๊บเอานิ้วโป้งน่ะ
ครับ
มันแนบปั๊บใส่ชื่อเลขเจ็ดเลย เลขเจ็ดนี่แนบกำไว้กำแน่นๆไว้จั่งซี้เลยชื่อเลขเจ็ด
อ๋อ เลขเจ็ดตัวเดียว
แม่น
แล้วก็เอาแนบใส่มือตัวเดียวครับ
อ่ากำกำชื่อเลขเจ็ดนะให้มันให้มันอยู่ชื่อนิ้วโป้งพอดี
อ่า เอาแล้วเพิ่นยื่นมาให้เฮาบ่หรือจั่งใด
ยื่นมาให้เรา
โอ้คันในลักษณะนี้เป็นเก้าได้บ่
อืม
<laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ที่ผู้สิพิจารณา
<laughs>
กรรมจ้ะ
สิ
กำ
ผู้ผู้ที่จิ
กรรมกับเก้าละเก้าเจ็ดละ
อันอัน ที่ที่
อืม
กำเนาะ
ที่ยาย
กรรมเก้าอ่าเก้าเจ็ด
กำเป็นเก้า
ที่ยายม่วนที่อ่ารู้สึกอันนั้นพอดีสะดุ้งตื่นเรียกว่ามันเข้าสมองปั๊บหึ คือในในความคิดของอ่ายายม่วนนี่สิว่าเพราะว่ากำมันกลม
ครับ
กำปั้นน่ะมันยังม้วนมากเลยเด้เพิ่นกำแล้วยังกลมมากกำจังซี่แบบกลมอมลอมแล้ว
แล้ว แนบเลขเจ็ดติดนิ้วโป้งมือไว้
แนบเลขเจ็ดไว้น่ะซื้อเลขเจ็ดพอดีเลยนิ้วโป้งพอดีเลย
ครับแต่ว่าทางทางเซียนม่วนเนี่ย ในความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคิดพ่อแค่เลขศูนย์แม่นบ่
ใช่
อืม
ก็แม่นแล้วล่ะเจ็ดศูนย์นี่แหล้วซั้นว่า
ครับ แต่ถ้าเบิ่งตามลักษณะมันก็ตีได้สองอย่างเนาะกำกำน้ำกำน้ำเก่าเด้
อาอันนี้ อา
อ่า
ครับกับไอ้กลมๆนี่แหละอัน
อ่า
อือ
ไอ้กำปั้นเนี่ย
ครับ
อา
ครับ
มาคิดสรุปแล้วนี่
แล้วบัดนี้ยายมวล
มามาคิดสรุปเบิ่งแล้ว มันก็กรรมนี่ก็น่าสิเป็นเก้านี่ล่ะกรรมเห็นเห็นบ่งวดก่อนไอ้กำนมไอ้ที่ฟ้า
ครับ กำนมบ่
อ่า
เออ
ฝันกำนมเป็นเก้าศูนย์เห็นบ่
อ่า ด้วย
อ่า
อืม
ด้วยความ อ่า อ่า ยายมวลก็สิปิ๊บเข้ามาในสมองก่อนบัดก็มาพร้อมกับตื่นน่ะนะ
ครับ อืม
มาพร้อมกันเลยว่า โอ๊ย ศูนย์ตั่วนี่ เจ็ดศูนย์ตั่วนี่ เพราะว่ามันก็มองเห็นบ่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลยเพราะว่ากำปั้นมันกลมซะแล้วให้จั่งซี้
ครับ
ก็เลยคิดเป็นศูนย์
นะ ก็เลยคิดเป็นศูนย์
เอาแล้ววันนี้หลังจากตื่นขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นหลับหลับอีกบ่บ่ได้ฝันต่อบ่
บ่เลยลุกเลย
อืม
พอ พอบ่ บ่นอนบ่อันนั้นก็ตื่นพอดีสะดุ้ง นา วินาทีที่สิตื่นนั่นล่ะ คือจั่งแบบ อ่า มันสิแป๊บมาเข้าใน ปิ่นเข้าในสมองแบบว่าแม่นฉีด
อืม
ปิ่นเข้าไปโลดนะ
ครับ
แล้วก็เลย ก็เลยลุกเลย
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
อืม
ศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์
แม่น
อ่า
อยู่ประมาณนี้เนาะ
หรือมันอาจสิเป็นซี้ก็ได้งวดก่อนนี่เนาะมันเป็นสสกเนาะ
ครับจริง
อ่า
งวดนี้อาจสิเป็น อ่ากกส
อ่า
เออ
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์
อืม
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เลยคิดว่า อือ สิถูกอยู่หึบ่น้อเลขมันก็สิอาจสิถูกเพราะว่าฝัน เป็นตาได้อยู่นะอิหยังก็ได้
ครับเอาแต่ที่แน่ๆนี่คือที่ชัดเจนที่สุดเลยคือเลขเจ็ดแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นเขียนเลขเจ็ดแล้วก็ยื่นให้เฮา
นะอ่าคิดว่าจั่งซั้น
ครับส่วน
เพียงแต่มันบ่สีแดง
ครับส่วนสิเป็นศูนย์หรือเป็นเจ็ดนี่ก็คือ
อา
ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งทาง เอฟซี
อ่า
ผู้ใดฟัง
ก็คิดว่าจั่งซั้น
ฟังเบิ่งนำกันเนาะก็ลองพิจารณาเอาครับ
แม่น
อันนี้ฝันแล้วตื่นเลยความสิแจ้งบ่คือจังได
แม่น
โอ้ฝันก่อนสิแจ้งถ้าเขาเพิ่นว่ามันคิวเด้
บ่
คิวคิว
ครับแม่นฝันก่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
ก็จั่งว่าว่า บ่แม่นอั่นอั่นบ่แม่นฝันแล้วไป
ฝันก่อนสิแกล้งนี่คิวโลด
ครับ
อืมแต่ว่าคันสิฝันตอนช่วงหกทุ่มสิดะลดลงมาอยู่ดัง
นอนอีกเดะบัดนี้
อยู่หลัง
อืม
เอา
อิหยังประมาณจั่งซี้นะ
เออ ครับ
แล้วบัดนี้ อั่น อ่า คือด้วยความว่ายายมวลน่ะก็ ก็คือ คือแม่นมักเลขเจ็ดอยู่แล้วก็บ่จักว่า คือใน
ก็เลยเก็บมาฝัน
อ่า หรือเปล่า แต่ว่าบ่ได้คิดเดะล่ะ ก็บ่ได้คิด
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวของยายมวลมักอีหลีอ้อหลอมักอยู่แต่ผัดใดมัก มักแต่ที่แรกเลยน่ะคือเจ็ดสาม
ครับ เจ็ดสาม
บ่ได้คิดจังใดทั้งสามีเซียนม่วนคือว่าไอ้หอบทำนายฝันหอบไอ้หนังสือเลขไปอยู่ใต้ต้นบักแข้งอยู่ซั่น
โอ๊ยก็อยาก
เปลี่ยนไปมุมนั้นมุมนี้อยู่ซั่น
ก็ด้วยความว่าสิเอามา อ่า ไอ้นั่นให้ไว้ให้ไอ้ ไอ้แฟนคลับเบิ่งอะนะ ว่าสิแบบกะว่าแต่หั้นบ่เกี่ยวกันเลย เพราะ
อืม
ก็ มีความรู้สึกว่า เออคันจั่งซี้มันสิงวดนี้มันเป็นซี้จั่งซี้มันออกประมาณนี้ประมาณนี้จั่งซี้นะกะว่าสิคัดไว้
โอ้หมายถึงว่าไป ไปเก็งเลขไปวิเคราะห์ให้ในให้แนวทาง
แม่น
เอฟ เอ็ม ซี เอาเราวิเคราะห์ได้ไปครับวันนี้หลังจากวิเคราะห์มาสามสี่มื้อนี่
ใช่ ก็ การวิเคราะห์ก็ได้หลายโตเพราะว่าหรือว่าเป็นมีความรู้สึกว่าอยู่ในอ่าล็อกของเจ้าของในที่เจ้าของคำนวณออกมามันมีติดเจ็ดมันหลายโตนะ
ครับ
เอา
มาหยิบหยิบให้แน่
อ่าติด
เอาถือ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 โชว์หน่อยบ่
ติด
เดี๋ยวเขียนเลขฝันให้ก่อนไอ้เก้าเก้าศูนย์เจ็ดฝัน
ฟัน
โอ้ <laughs> ไอ้วิเคราะห์เบิ่งว่าเออมันมันติดเจ็ดเนี่ยก็คือมักเบิดซุโตนี่บัดนี้อยู่ในคำนวณน่ะก็เลยเอามาให้แฟนคลับเบิ่งซะ
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์
โอ้เก้าเจ็ดศูนย์กจสเขียนในทั้งใต้นี่
แบบเบิดซุโต
อืม
<laughs> กยศบ่
เอา
กจส
กยศ โอ้เออจั่งซี้ล่ะจั่งซี้ล่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากอันผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
เออ เอานี่บอกครับที่ว่าอันหอบหนังสือทำนายฝันกับตำราไปนั่งอยู่ใต้ถุงแข้ง
แม่น แม่น แม่น
แต่แต่ว่าก็มีข้อสังเกตอยู่เนาะ
อืม
เลขทุกหางที่อยู่ในนี่ติดเจ็ดทั้งนั้นเด้
ติดเบิด
ก็ละ
อืม
มี
ติดเจ็ดเบิดเด้
เพราะว่ามีความรู้สึกมักเจ็ดก็เลยบ่อยากถิ่มตัวใดตัวหนึ่งเอาเป็นว่าอ่าเอเอ
อ่า อืม
เอฟ ซี ว่ามักตัวใดก็ให้เลือกเอาว่าอันใดมันถูกตาเจ้าของจั่งซี้นะท่านสิซื้อเบิดก็ย้านมันทุกข์นะ
เอาถือไว้นิ่งๆเด้อ
กับกับผู้ใดมักตัวใดเน้นตัวใดก็ค่อยค่อยไปคัดกรองเอาแต่ว่าอันนี้คือคือเฮามักเฮามักสิเฮาก็สิจัดลักษณะนี้ล่ะมันเถาะ
เออ เอออิหยังประมาณจั่งซี้นะเอาได้บ่
อืม
แล้วเจ็ดเช่นม่วนคิดว่าเจ็ดนี่มักไปทั้งบนหรือทั้งล่างครับ ที่ว่าให้วิ่งบนวิ่งเจ็ดเนี่ยบนอยู่ล่าง
อื ม อันนี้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 บ่ confirm แหม
บ่
แม่นอันนี้บ่ confirm แต่ว่าตามตามที่อ่าอ่าอยู่ในตามเขียนไปในเลขนี่มันมันมันแจ้งแล้วว่าคันคำว่าสามตัวมันก็คือสิแม่น
มันต้องบน
มันต้องบนอิหยังซี้นะแต่คือความจริงแล้วน่ะ
ครับ
บ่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  confirm
ตัวแดงๆนี่คือตัวให้เน้นแม่นบ่
แม่นคือคือมีความรู้สึกว่าคิดมักเป็นพิเศษ
อืม
ครับ
สำหรับยายม่วนนะ
มันมาประกอบกับฝันโดยส่วนมากที่เวลาเฮาคำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคันเฮามาฝันประกอบจั่งซี้นี่ สิเฮาเฮ็ดให้เฮามั่นใจว่าต่อไป
อ่าอิหยังซี้น่ะเอออิหยังประมาณนี้
อืม
นั่นล่ะ
แต่ว่าก็มีเลขหลายตัวที่มองไปแล้วนี่เนาะ อ่าไปเข้ากับทางเลขพญานาคคือกันเพราะว่าโดยส่วนมากที่จับเลขอาเซียนม่วนนี่เข้าคู่กับเลขพญานาคมาโป่งเลยดิ
อืม
ครับ
ครับ
อืมแต่ว่านะ
อ่าแล้ว
งวดนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองในส่วนสองทางนี้
ครับ
เออแล้วก็ที่แน่ๆสำหรับส่วนตัวของยายมวลเนาะยายมวลชอบ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดสองตัว
สองตัว
เท่านี้อืม
อืมเลขฝันนี่เดี๋ยวสั่นขึ้นมากบ่สั่น
อันอันเลขฝันนี่ก็คือเจ็ดศูนย์อยู่แล้วในในยาย
โอ้มันเจ็ดศูนย์อยู่แล้วแต่
อ๋อ
ใช่
ว่าตัวเก้านี่เป็นตัวแปรหลักร้อย
อ่าอหยังสิเอาตะมูมูอัน
อืม
ครับ
อันอันนี้แล้วตะมูสิ
ครับ
ทำนายไปแต่สำหรับยายม่วนยายม่วนในใจในคิดไว้แล้วนะในสมอง อันตอนสิตื่นน่ะตอนตื่นมันปิ้นมาอุ้ยเจ็ดศูนย์ตัวนี้จังซี่นะ
อ๋อก็
มันเข้าในสมองตอนนั้นน่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้นี่มั่นใจคักคักแน่แล้วคือเจ็ดศูนย์
คิดจั่งซี้
อ๋อขายเข่าเตรียม จับหนักๆแล้ว
วางซั่นล่ะ
เอา
บัดนี้ก็จะขออนุญาตสรุปนะครับในส่วนของโตเลขเซียนม่วนแจ้งวัฒนะ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้า ในส่วนเลขวิ่งนะครับเลขเด่นละเด่นบน นะ ก็คือเจ็ดครับพ่อพี่น้องครับก็สิมาจับคู่สามตัวให้เนาะสามตัวบนนี่นะ ก็สิมีสามสองเจ็ด สองหกเจ็ดเจ็ดสองเก้าห้าเจ็ดสาม ห้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดสาม หกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าเจ็ดแปดครับ อ่า ทั้งเบิดทั้งม้วนนะครับก็สิสังเกตเห็นได้ว่าเน้นไปที่เจ็ดทุกหาง นะครับ อ่าแล้วในส่วนเลขล่างบัดนี้เพิ่นก็จับคู่ให้ก็คือสามสองเจ็ดสามศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็หกสี่ครับ อ่า งวดที่แล้วก็ถือว่าเซียนม่วนให้ศูนย์เก้าเข้าล่างเต็มๆเด้อพ่อพี่น้องเด้องวดนี้ก็ให้แนมร่องเบิงเอาไปวิเคราะห์ร่องเบิงอ่าคาเทียมีโอกาส อ่าได้โชคได้ชัยกับเซียนม่วน อ่า ในส่วนเลขฝันบัดนี้ เลขฝันเพิ่นก็ตีเป็นเก้าเจ็ดศูนย์อ่าพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับอ่าชมคลิปแล้ว นะครับมีความคิดเห็นจังใดฮือเห็นต่างนอกเหนือจากนั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับในส่วนฝันของเซียนม่วนนี่ อ่าถือว่าแบ่งปัน แนวทางกันนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี่เนาะ เดี๋ยวจังใดเขาก็สิไปวิเคราะห์อีกที่หนึ่งนะครับกับเลขพญานาคเพราะว่าเลขเซียนม่วนตัวใดตรงกับเลขพญานาคมักสิเข่าหลุด นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สิเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็สิเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้ เลขพญานาคก็คือได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจังไดก็จะมีการสัมผัสต่อจากคลิปนี้ไปจังไดก็เบิ่งคลิปให้จบเด้อพ่อพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้แน่ครับ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ อ่าเวลาลงคลิปปั๊บมันก็สิเด้งปั๊บพ่อพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดจากช็อตเด็ดๆอ่าคลิปเด็ดๆจากทางช่องบุญพารวยสละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตอำลาผ้าจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไป นะครับยังไงก็ให้โชคดีมิใช่โชคโชคมันหมานงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้ากันสุขุทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ